ครับสามสี่สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Ten to Twelve ครับผม วันนี้
วันนี้
เรามางานเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่สิมันเป็นงานของเราเองเป็นงานของเราเอง
ทำอะไรครับ เป็นการถ่าย อ่า
ชื่อว่าจะเป็นจะตาย Festival นะครับ
อ่า
ครับ ครับอ๋อได้ใช่ไหมครับได้ครับโอเคครับ ได้ครับ ก็วันนี้เราก็มาขออีกทีนะครับ ก็คือวันนี้เราก็มา เล่นคอนเสิร์ตในจะเป็นจะตาย Festival
จะเป็นจะตาย Festival ก็คือชื่อเพลงของเรา
ครับผม ใช่ชื่อเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเราครับ เป็นการพาแฟนเพลงของพวกเราทุกคนมา ฟังเพลงซิงเกิลใหม่ครั้งแรก
อืม
ซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้ มีความพิเศษกว่านั้นก็คือ เราเอา art สามอย่างมารวมกันครับ ก็คือ Visualizer ดนตรีแล้วก็การเต้นรำนะฮะ
อืม
ก็เอามารวมกันทั้งสามอย่าง มันเพื่อจะทำให้ รู้สึกว่าเราอยาก treat มันเป็นแบบ art อย่างหนึ่งนะฮะ ครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกทำ MV เหมือนกับว่าเป็น feel คอนเสิร์ตเลย
อ๋อจริงๆแล้ว มิวสิกวิดีโอมันมีหลาย part ครับเหมือนกับว่า คอนเสิร์ตมันเป็นแค่ part เดียวของมิวสิกวิดีโอตัวใหม่นะฮะเหมือนกับว่า part ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น document เกี่ยวกับศิลปินที่มาร่วมมือกันจับมือกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็น ของ Ten to Twelve ก็คือดนตรีของน้องเค้กก็คือการเต้นรำ
เป็น เป็นเรา
แล้วก็ของ I Drop a Feel ก็คือ
ภาพแสง visual
ทำ visual ใช่ครับ ครับ
แล้ว ใน MV เพลงนี้มันเป็นแบบยังไงเนื้อหามันจะมีแค่คอนเสิร์ตเลยหรือว่ามีซีเส้นเรื่องด้วยหรือยังไง
อ๋อ ก็ มิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับ เหมือน part แรก ๆ ที่เราคิดไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยว document เกี่ยวกับเบื้องหลังของโปรเจกต์นี้ ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่าง 3 ฝ่ายก็คือผมรู้สึกว่า เหมือน Ten to Twelve เรารู้สึกว่า เราอยากให้เพลงของเราอ่ะเราชอบเพลงใหม่ของพวกเรามาก เราอยากให้เพลงใหม่มันเป็นมากกว่ามิวสิกวิดีโอตัวหนึ่งเราเลยอยากทำให้มันวงเล็ก ๆ อย่างเราอ่ะ <laughs> ก็แบบ ก็ดื้อรั้นที่อยากจะทำให้มันแบบ ไปไกลกว่ามิวสิกวิดีโอทุกตัวที่เราเคยทำมาฮะเราก็เลยอยากจะเอา art สามอย่างมารวมกันอยู่ในเพลงเดียว มันเลยคิดขึ้นว่า ให้มันเป็นโปรเจกต์ไปเลยครับ คือเป็นโปรเจกต์จะเป็นจะตาย Fest นี่แหละครับ ก็คือเป็นการเอารวมเอา art สามอย่างมารวมกันก็คือดนตรีคือ Ten to Twelve visual คือ I Drop a Feel แล้วก็
การเต้น
การเต้นนี่คือน้องน้องเค้กนะฮะ ซึ่ง รวมกันก็สนุกมาก เหมือนกับว่าทุกอย่างมันก็ถูกลิงก์กันหมดทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว art เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบยากขนาดนั้นนะในการเอามารวมกันเลยครับ
คือเหมือนนี่แรกเราก็ถ่ายแค่ MV นะครับแต่ว่า พอช็อตที่เราคิดมามันมีเหมือนเป็นคอนเสิร์ตก็เลยแบบ
ก็เลยไปไปมาๆก็เลยจาก การถ่ายมิวสิกวิดีโอธรรมดาที่รวม art 3อย่างก็เลยกลาย
อ่า
ลามปามกลายเป็นจะเป็นจะตาย Festival ครับ
ไหนๆก็ทำไปแล้ว
ก็เลยแบบ ไหนๆทำไปแล้วก็แบบเฮ้ย
มัน
น่าจะชวนคนมาดูด้วยจริงๆแล้วกัน
ดีจริงๆด้วยแล้วก็พอมันเป็น festival แล้วก็คือเราเอาวงเพื่อนๆเราอะมานั่นด้วย
ใช่ เพื่อนๆเราแบบศิลปินที่เราชื่นชอบก็จะมีทั้งสตูดิโอแล้วก็จะมีทั้ง Jim and Swim นะฮะคือเป็นวงที่เราชอบกันมากทั้งคู่อะไรเงี้ย ก็เป็นเกียรติมากครับ มันเกิดขึ้นจากการมีอยากมีมิวสิกวิดีโอครับแต่ว่า คอนเสิร์ตมันก็ดำรงอยู่ด้วยตัวของคอนเสิร์ตมันเองไปแล้วครับคือเหมือนกับเรียกว่าเป็นโหมดลามปามอะครับคือเหมือนกับว่าอยากมีคนมาดูจังเลยแล้วก็เอ๊ะ แฟนๆคงอยากดูนะ แล้วก็เลยเอ้ยทำคอนเสิร์ตไปเลยแล้วเล่นคนเดียวมันก็คงน้อยเนาะก็เลยชวนเพื่อนๆมาเล่นอะไรเงี้ยครับก็เลย ใช่ครับตอนนี้จนมากครับ ก็ใครเจอก็ซื้อข้าวกล่องมาให้กินด้วยครับตอนนี้
อย่างนี้มันแบบว่าจะสามารถแบบว่า
จน
sync กับเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวของ เพลงได้ยังไงครับ
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราคิดมาจากธีมของคำว่าจะเป็นจะตายครับจะเป็นจะตายมันพูด เนื้อหาเพลงมันพูดเกี่ยวกับเรื่องความคลั่งของวัยรุ่นครับความคลั่งของวัยรุ่นซึ่งเหมือนกับว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะ มันถูกต้องหรือเปล่าในการที่เราทำตามแบบทำตามสิ่งที่เรารู้สึกทำตามสิ่งที่เรา
อืม
ทำตามหัวใจของพวกเรานะ แต่ว่าจะเป็นจะตายเราก็ต้องลองมาสักหน่อยทุกอย่างในโปรเจกต์นี้มันก็แบบ ก็จะเป็นจะตายหมดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยวงเล็กๆอย่างเรามันจะมีคนมาดูคอนเสิร์ตเราแบบเกิน50คนหรือเปล่าเราไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็มาดูเราก็ดีครับ
ยิ่งใหญ่มาก เป็นโปรเจกต์ที่เอามาพ่วงกับ MV และตัวอื่นหรือเปล่า
ไม่ครับตัวนี้ตัวเดียวครับ ครับ
สร้างเพื่อ MV เลย
คิดว่า โปรเจกต์นี้ถูกสร้างขึ้นใช่ครับเพื่อตอนแรกเพื่อการถ่ายทำ MV ของ เพลงจะเป็นจะตายแต่ว่าหลังๆมาครับก็พอมันเป็นอีเวนต์ยิ่งใหญ่มันก็เหมือนเป็นคอนเสิร์ต ไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่ครับคอนเสิร์ตเล็กของพวกเราที่เราอยากจะทำให้มันแบบ มันดีที่สุดนะครับอยากจะให้คนทุกคนที่มาแบบ อินที่สุดแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็มีความสุขอะครับครับ ดีมากเลยครับน้ำตาจะไหลใช่ครับ
เกินคาด มากคือด้วยเวลาที่โปรโมทเรามีค่อนข้างมันกระชั้นชิด
อืม
ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราปล่อยไปไม่ถึง2 อาทิตย์ทุกคนตอบรับมามันโอเคมาก
ครับแล้วก็จริงๆแล้วคนที่มาดูก็ ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ten to Twelve กันเกือบทั้งหมดเลยเนาะ
อ่า
แล้วก็
ใหญ่ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าเพลงมันดังนะครับ ถ้าเพลงมันดังก็ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆแหละ <laughs> เหมือนพูดว่าถ้าเพลงมันดังจะมียังครับคิดว่ายังครับ คิดว่าวงเรา จะค่อยๆโตครับหวังว่าครับ
กับหรือว่าเป็นงานกับ ก็เหมือน fan meeting อย่างเงี้ย
ครับ
อยากคิดที่จะจัดเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ไปเลยไหม
ชี้ให้
งานนี้แล้ว
โทษครับอะไรนะครับ
คือหมายถึงว่าจัดแบบเหมือนกับเป็น fan meeting หรือแบบอย่างเงี้ยอยากจะคิดที่จะ
ครับ
ขยับไปเหมือนเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยไหม
ยังไม่ได้คิดเลยครับจริงๆแล้วแค่นี้มันก็เกินคาดพวกเรามาเยอะมากแล้วครับ ก็เราค่อยเป็นค่อยไปกันดีกว่าเนาะ
แต่เชื่อว่ามันก็ มันก็คงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับคอนเสิร์ต
ครับ
แต่ว่าก็คงต้องดูไปตามวาระ ว่ากัน
ถ้าทุกคนโอเคกับมันมากอาจจะมีจะเป็นจะตายเฟส 2ก็ได้
อ่า อาจจะมีปีหน้าอะไรอย่างนี้พยายามทำเลี้ยงไปเรื่อยให้มันเป็น festival จริง
พรุ่ง อาทิตย์หน้าเลยไหม นั่นแหละครับ
อย่างน้อยก็แบบถือเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เราแบบไม่เคยลอง
ๆอืม
ได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย หวังว่าจะมีต่อไปด้วย
ครับ
อืม
ที่เพลงก่อนค่ะเนื้อหาของจะเป็นจะตายเนี่ย มันคืออะไร
เพลงเนื้อเพลงนี้เหรอครับ อ๋อเพลงจะเป็นจะตายมันพูดเรื่องความคลั่งของวัยรุ่นนะครับเหมือนวัยรุ่นมันเป็นวัยที่ <coughs> มันเป็นวัยที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลใช้สัญชาตญาณนำอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเพลงก็ เราไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งเหล่านี้ที่นำพาพวกเรา จนมาถึงวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือเปล่า เราไม่รู้ครับแต่ว่า เราก็แค่อยากทำมันให้ดีที่สุดครับจะเป็นจะตายก็ทำมันไปเรื่อยๆครับครับ
อาจารย์ส่งบอกว่าทำไปเถอะตามสัญชาตญาณอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับเหมือนกับว่าเราคิดว่าสำหรับพวกเรานะครับ เรารู้สึกว่าการทำสัญชาตญาณมันก็ไม่ได้แบบแปลว่าถูกต้อง100%หรอกแต่ว่ามันก็ยังดีกว่า ไม่ได้ลองทำดูสักครั้งอะไรเงี้ยครับ
เพลงนี้เกิดขึ้นจากสัญชาตญาณแล้วนะคะ
ครับสัญชาตญาณดิบเลยครับ <laughs> ครับ
ไหนๆก็ดังปังขนาดนี้แล้วว่าเมื่อไหร่จะได้ดู
ครับ ประมาณ วันที่18ครับ
18
18
มันมีถึงวันที่8แล้วใช่ไหมใกล้เสร็จแล้ว
ใช่ครับ 18เดือนมีนาครับปล่อยเพลงครับ
ปล่อยเพลงหรือปล่อยมีคะ
ทั้งสองอย่างพร้อมกันครับ ครับ
ท้ายฝากซิงเกิลนี้นิดนึงว่าแบบจะสามารถติดตามอะไรยังไงได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ
หรือว่าดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
อืม
ครับก็ติดตาม Ten to Twelve ได้ที่ facebook.com นะครับ /10to12 เป็นตัวภาษาอังกฤษหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็ Instagram Ten to Twelve นะครับในนั้นก็จะมี สมาชิกแต่ละคนนะครับก็ไปตาม follow กันได้ครับผม See you ขอบคุณมากครับ